ครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับ ก็ วันนี้ก็จะมาดูเจ้าตัวHaikeLite MT07 นะครับ นี่นะครับ HaikeLite MT07 หรือเขาเรียก Buffalo เจ้าควาย เจ้าควายน้อย แต่ก็ไม่น้อย ไม่น้อยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นแรกๆ รุ่นเก่าๆเลยนะครับ ของ HaikeLite นะ เป็นหลอดXHP 70.2 นะครับ ตัวนี้ก็ลูกค้าทำ driver เสียมานะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยน driver ให้ใหม่นะครับ ก็กลับมาใช้งานได้ดังเดิมนะครับ นี่นะ นี่นะครับ โหมด 1โหมด 2 โหมด 3 แสงระดับแสงที่ 3 ระดับแสงที่ 4 ระดับแสงที่ 5 มี 5 ระดับแสงนะครับ แล้วก็ strobe นี่คือกดค้าง นะครับ HaikeLite MT07 นะครับตัวนี้ กดอีกทีก็ปิดนะครับ รู้สึกว่าตัวนี้จะมีการล็อกปุ่มโหมดด้วย ก่อนนะ ผมจำไม่ได้แล้ว นี่นะครับ ระบบล็อกปุ่มนะครับ กดไม่ได้แล้ว ก็ปลดล็อกก็ทำเหมือนเดิม นี่ นะครับ ปลดล็อกก็กด2ปุ่มพร้อมกันนะครับ เวลาล็อกก็2ปุ่มเหมือนกันค้างนะครับ2ปุ่มค้างนะ โดยที่ไฟไม่เปิดนะครับ กดค้าง ก่อนเสียบตา กดปุ่มบนค้าง นี่นะครับ กดปุ่มบนก่อน แล้วก็ปุ่มแล้วตามด้วยปุ่มล่างนะครับ บนล่างนะครับ แล้วก็ค้างทั้งคู่นะ เวลาปลดล็อกเนี่ยนะครับ มันก็จะไม่ติด กดยังไงก็กดไม่ติดนะครับ มันจะล็อกโหมดไปเลยนะครับ การสวิตช์ลั่น แล้วก็เวลาปลดล็อกก็กดคู่เหมือนกัน กดคู่เหมือนเดิม ไฟติดก็ใช้งานได้แล้ว นะครับ ตัวเนี้ย ถามว่าจำเป็นต้องใช้แบตเตอรี่แรงไหมจำเป็นนะครับจำเป็นต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่แรงนะ แสงถึงจะออกมาดีนะครับ ตามคลิปวิดีโอที่ พี่เจ้าของไฟฉายส่งมาให้ทีแรกเนี่ยรู้สึกน่าจะเป็นถ่าน Panasonic นะครับ พานาเนี่ยมันจ่ายกระแสน้อยนะครับ มันจะเวลา แสงมันเปิดก็จะได้ไม่สุดนะครับทำให้สว่างแล้วก็สว่างได้ไม่สุดนะครับ ก็ ทางที่ดีเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ด้วยก็ดีนะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ก็จะทำให้ไฟสว่างได้มากขึ้นนะครับ โอเคครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับจากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงบายช่างมิ้นนะครับ ขอบคุณครับ